ในวงการรถจักรยานยนต์ขนาดเล็ก Honda Navi ถือเป็นหนึ่งในโมเดลที่โดดเด่นและสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ที่มองหารถเล็ก ขับง่ายแต่ดีไซน์ไม่ธรรมดาด้วยรูปลักษณ์ที่ผสมผสานระหว่างรถออโตเมติกและมินิไบค์ Honda Navi จึงกลายเป็นทางเลือกใหม่ของคนรุ่นใหม่ที่ชอบความแตกต่าง ดีไซน์กระทัดรัดแต่เต็มไปด้วยคาแรคเตอร์ สิ่งแรกที่หลายคนสะดุดตาเมื่อเห็น Honda Navi คือรูปลักษณ์ภายนอกที่ไม่เหมือนใคร ด้วยดีไซน์ทรงมินิไบค์แต่ให้กลิ่นอายของสตรีทไบค์ขนาดใหญ่ ตัวรถมีขนาดเล็กน้ำหนักเบาขี่คล่องในเมือง และสามารถตกแต่งได้ตามสไตล์ของแต่ละคน ซึ่งเป็นจุดขายที่โดนใจวัยรุ่นและสายแต่งรถอย่างแท้จริง ขับขี่ง่ายด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ แม้รูปลักษณ์จะดูเท่เหมือนรถมีเกียร์ แต่จริงๆ แล้ว Honda Navi มาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติแบบเดียวกับ Honda Scoopy หรือ Zoomer X ทำให้การขับขี่เป็นเรื่องง่ายสำหรับผู้เริ่มต้น หรือผู้ที่ไม่ถนัดการใช้เกียร์มือ แค่บิดคันเร่งก็พร้อมลุยทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือในหมู่บ้าน เครื่องยนต์ประหยัดพลังงาน Honda Navi ใช้เครื่องยนต์ 110 cc แบบเดียวกับรุ่นยอดนิยมอย่าง Honda Wave ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดและทนทาน เครื่องยนต์นี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะคนที่ต้องการประหยัดค่าน้ำมันในยุคที่ราคาพลังงานพุ่งสูงแบบนี้ ความหลากหลายในการแต่งและอุปกรณ์เสริม อีกหนึ่งจุดเด่นของ Honda Navi คือความสามารถในการตกแต่งได้หลากหลายสไตล์ ตั้งแต่แนวสปอร์ตเท่ลุยไปจนถึงแนวน่ารักสดใส มีอุปกรณ์เสริมมากมายให้เลือกเช่นกล่องเก็บของด้านหน้าการ์ดเครื่องยนต์หรือแม้แต่ชุดสีแต่งพิเศษที่ช่วยเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ให้กับรถของคุณ เหมาะกับใคร Honda Navi เหมาะอย่างยิ่งสำหรับวัยรุ่นนักศึกษาหรือคนที่ต้องการรถใช้งานในเมือง ที่ไม่ต้องการอะไรซับซ้อนแต่ยังอยากได้รถที่มีสไตล์เฉพาะตัว นอกจากนี้ยังเหมาะกับผู้หญิงหรือคนตัวเล็ก เพราะรถมีขนาดไม่สูงมากน้ำหนักเบาขี่ง่ายและควบคุมได้ดี ราคาน่าคบหา หนึ่งในข้อดีที่ไม่พูดถึงไม่ได้ คือราคาที่จับต้องได้ Honda Navi เปิดราคามาอย่างเป็นมิตรเหมาะกับผู้ที่กำลังมองหารถคันแรก หรือคนที่อยากได้รถคันเล็กไว้ใช้เดินทางใกล้ๆ โดยไม่ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายมากนัก สรุปความน่าสนใจของ Honda Navi Honda Navi เป็นมากกว่ารถเล็กทั่วไปเพราะมันคือมอเตอร์ไซค์ที่รวมข้อดีของหลายโลกเข้าไว้ด้วยกัน ทั้งความคล่องตัวของรถออโตเมติก ดีไซน์ที่แหวกแนวเหมือนรถมีเกียร์ และราคาที่เข้าถึงง่ายใครที่กำลังมองหารถที่แตกต่างจากคนอื่น และสามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน Navi คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม